และพอจะหันกลับมาดูน้องไม้ ก็ทำเอาทั้งสองคนนั้นแทบช็อกครับ พวกเขาไม่เห็นน้องไม้อยู่บนรถแล้ว ส่วนเสียงสะอื้นไห้นั้นก็พลันหายตามไปด้วย ชายหนุ่มคนหนึ่งเรียกโค้งแห่งนี้ว่าโค้งผีบอก เพราะมาจากประสบการณ์ที่ได้ไปพบเจอเรื่องราวลี้ลับในครั้งหนึ่งของชีวิต ที่ไม่อาจเลือนหายไปจากความทรงจำของเขาได้ บริเวณทางโค้งแห่งหนึ่งของทางเหนือ หนึ่งในถนนทางหลวง ที่ถูกขนานนามว่าอันตรายมากอีกแห่งหนึ่ง มักมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งครับ ว่ากันว่ามีวิญญาณเฮี้ยนอยู่เยอะ จนใครก็ต่างขยาด แทบไม่อยากจะผ่านไปเส้นทางนั้นในตอนกลางคืน เพราะวิญญาณตายโหงยังวนเวียน คอยหลอกหลอนผู้คนที่ผ่านไปมาในเส้นทางนั้น ซึ่งเรื่องราวต่อจากนี้มีอยู่ว่า ชายหนุ่มคนนั้นได้เดินทางมาท่องเที่ยวกับแฟนสาว โดยใช้รถยนต์ส่วนตัว ขับข้ามมายังจังหวัดนี้ ซึ่งภูมิลำเนาของเขาอยู่ทางภาคเหนือ ซึ่งใกล้กับจังหวัดที่เดินทางไปท่องเที่ยวนี้อยู่แล้ว การที่เขาเลือกขับรถในตอนหัวค่ำ ก็เป็นเพราะเวลาเลิกงานตรงกับแฟนสาว พอขับเข้าจังหวัดที่หมาย มันก็ป่าไป5 ทุ่มแล้ว อย่างดีที่จองโรงแรมไว้อยู่ในโซนตัวเมือง ไม่ไกลจากจุดนี้เท่าไหร่ แต่เวลาดึกสงัดเช่นนี้ สองข้างทางค่อนข้างเปลี่ยวอยู่เหมือนกัน ก่อนที่จะถึงทางโค้งแค่เพียงไม่กี่ร้อยเมตร ทั้งสองก็พลันเหลือบไปเห็นแสงไฟแวบไปมาอยู่ริมข้างทาง แฟนสาวมองดูก็เกิดอาการผงะ ที่เห็นเด็กวัยประมาณ10 กว่าขวบกำลังเดินหันรีหันขวาง ในมือคู่น้อยก็มีตะเกียงอันเล็กๆไว้ส่องนำทางในใจตอนนั้นก็พลางคิดว่า ทำไมเด็กมาเดินอยู่คนเดียวค่ำๆมืดๆในจุดที่อับสายตาเช่นนี้ พ่อแม่ไปไหน ถึงได้ปล่อยลูกมาเดินอยู่คนเดียว ด้วยความสงสารจึงได้บอกให้ฝ่ายชายชะลอรถ และแล้วเด็กคนนั้นก็หยุดเดิน แล้วหันมามองอย่างกับรู้ เด็กชายยกตะกร้าขึ้นโชว์ให้ดู พลางจะขอให้ช่วยอุดหนุนขนมตาลที่ยังเหลืออยู่หลายถุง เธอจึงถามเด็กคนนั้นไปว่า ขายยังไงคะน้อง เด็กชายตอบกลับมาว่า ถุงละ20 บาทครับ ได้โปรดช่วยผมซื้อที ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงกลับบ้านไม่ได้ แฟนสาวที่ได้ฟังก็ยิ่งสงสารไปใหญ่ ถามว่าพี่ขอโอนจ่ายได้ไหม น้องตอบกลับมาว่า แผ่นสแกนจ่ายหล่นหายไปตอนวิ่งข้ามถนน แล้วน้องก็จำเลขบัญชีไม่ได้ด้วย เธอก็เลยหันมาถามฝ่ายชาย ว่าพอจะมีเงินสดติดกระเป๋ามาบ้างไหม เขาส่ายหน้าตอบกลับไปว่าไม่ได้กดเงินมาเลย แต่เดี๋ยวขับไปข้างหน้าก็คงจะมีร้านสะดวกซื้อ ซึ่งน่าจะมีตู้ ATM กดเงินอยู่ แต่มันก็ค่อนข้างไกลประมาณหนึ่งเลย เขาจึงถามน้องคนนั้นว่า น้องกำลังจะไปไหน น้องตอบกลับเสียงเศร้าๆว่ากำลังจะกลับบ้าน เขาถามต่ออีกว่าบ้านอยู่ที่ไหน ต้องเดินอีกไกลไหม น้องก็ชี้ให้ดูว่าจะต้องข้ามไปอีกฟาก แต่ทางที่จะไปกดเงิน ดันอยู่ด้านหน้าอีกเกือบ2 กิโลเมตรเลย แล้วน้องเขาก็ยืนทำตาปริบๆ สีหน้าจ๋อยๆ อุตส่าห์เจอคนจะช่วยอุดหนุนแล้ว แต่ก็ดันไม่มีเงินสดจ่าย ด้วยความที่เธอสงสารน้องครับ จึงหันหน้าไปตกลงกับแฟนว่า หรือจะให้น้องติดรถมากับเราดีไหม แล้วค่อยวนรถกลับมาส่งน้องที่เดิม ทีแรกฝ่ายชายก็อึกอัก เพราะสมัยนี้ข่าวออกเยอะ มีมิจฉาชีพส่งเด็กมาเป็นนกต่อ ก็เลยบอกให้แฟนรออยู่บนรถ เดี๋ยวเขาจะลงไปดูอะไรหน่อย แต่ก่อนที่จะเดินลงจากรถ ก็ได้บอกแฟนให้ล็อกรถเอาไว้ แล้วพอลงจากรถจึงเดินอ้อมไปทางหน้า ไปยืนคุยกับเด็กคนนั้น เขาต้องการดูว่าเด็กมีอาวุธหรือมีอะไรไม่น่าไว้วางใจหรือเปล่า เขาเล่าว่าเด็กคนนั้นแต่งตัวค่อนข้างมอมแมม จำได้ว่าน้องสวมเสื้อยืดสีเทา กางเกงขาสั้นสีดำ แต่รองเท้าแตะเป็นแบบสวมสีน้ำตาลแก่ๆ ดูออกว่าเป็นรองเท้าผู้ใหญ่ เพราะค่อนข้างใหญ่กว่าเท้าน้องเขาไปมาก แสงจากตะเกียงเริ่มทำให้เห็นแววตาคู่นั้น ที่ดูหมองเศร้า มีน้ำในลูกตาเอ่อๆชายหนุ่มจึงเกิดสงสาร จึงตัดสินใจบอกให้น้องขึ้นรถมาด้วย แล้วจึงหันไปส่งสัญญาณให้แฟนสาวปลดล็อกรถให้ แต่ในจังหวะที่เขาเอื้อมมือจะไปดึงประตูเปิดออกเพื่อให้น้องได้ขึ้นไปนั่งอย่างเบาะหลัง ก็ต้องถึงกับขยี้ตา 2-3 ครั้ง เพราะเขามองไปที่ประตูกระจก กลับไม่เห็นเงาของน้องคนนั้น ไม่เห็นแม้แต่แสงของตะเกียง ด้วยความที่รถคันนี้ติดฟิล์มประหลอด จึงทำให้พอจะมองเห็นวัตถุภายนอกได้แบบลางๆ แต่ก็กลับเห็นว่ามีแค่เพียงตัวเองที่ยืนอยู่ และเบื้องหลังของเขา ก็เป็นอาคารพาณิชย์เก่าๆที่ถูกปิดมืด แต่พอหันกลับไปมองก็ยังเห็นน้องยืนอยู่ตรงที่เดิม ตอนนั้นก็ไม่อะไรมาก เรียกให้น้องรีบขึ้นรถเพราะเดี๋ยวจะดึกไปกว่านี้ ซึ่งพอกดเงินสดออกมา ก็ขอเหมาขนมตาลไปทั้งหมดตะกร้า และได้ให้เงินน้องไว้กินขนมด้วยส่วนหนึ่ง น้องจึงหยิบขนมตาลใส่ถุงหูหิ้วและไหว้ขอบคุณในความเมตตา แล้วจู่ๆน้องเขาก็พูดขึ้นมาเองว่า เมื่อก่อนพ่อจะขี่รถมาส่ง ให้น้องเดินขายขนมตาลตามร้านหมูกระทะ และร้านอาหารที่อนุญาตให้เข้าไปได้ พ่อจะสั่งทุกครั้งว่า ถ้าขายไม่หมดไม่ต้องโทรให้มารับกลับ ถ้าขายหมดถึงจะยอมให้โทรมารับได้ ซึ่งน้องอาศัยอยู่กันสองคนพ่อลูก แต่วันนี้โทรศัพท์ของน้องหล่นแตกไปแล้วไม่มีชิ้นดี จึงไม่รู้จะติดต่อพ่อยังไง ระหว่างนั้นทั้งสองก็ปรึกษากันว่า หากจะวนรถไปส่งน้องที่บ้านก็คงไม่ไกลมาก แต่น้องเขาก็กลับปฏิเสธครับ น้องขอร้องแค่ให้ช่วยโทรไปบอกพ่อ ให้พ่อมารับตรงจุดที่มาส่งน้องเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งน้องก็บอกเบอร์พ่อไป และบอกว่า ผมชื่อไม้นะครับพี่ แล้วก็ยกมือไหว้ขอให้ช่วยคุยสายกับพ่อให้ เพราะน้องยังคุยกับพ่อไม่ได้ พวกเขาจึงเข้าใจว่า น้องกลัวพ่อดุเรื่องโทรศัพท์พัง เมื่อพ่อของน้องรับสาย เธอก็พูดว่า พอดีโทรศัพท์ของน้องไม้เสีย น้องไม้ก็เลยขอให้หนูโทรมาหาพ่อให้ แต่เมื่อเห็นว่าปลายสายเอาแต่เงียบ เธอก็พูดว่า น้องไม้ขอให้คุณพ่อมารับกลับบ้านนะคะ พ่อจะมารับได้ตอนไหนคะ พ่อของน้องจึงตอบกลับมาว่า พูดจริงๆหรือเปล่า แล้วก็ถามว่าอยู่ตรงไหนจะได้ไปหาถูก เธอจึงบอกพิกัดไปว่าอยู่ตรงไหน ซึ่งปลายสายก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงห้วนๆว่าได้เลย พวกแกรออยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าไม่เจอเดี๋ยวรู้กัน หลังจากสายตัดไป เธอก็อ้าปากค้าง ตอนนั้นรู้สึกอึ้งนิดๆ แล้วจึงหันไปพูดกับแฟนว่า พ่อของน้องพูดอย่างนี้ ฝ่ายชายที่ได้ฟังก็อึ้งไปเลยเหมือนกัน ซึ่งจังหวะที่ต่างฝ่ายต่างงง ก็พลันมีเสียงสึกสะอื้นของน้องไม้ดังขึ้นมา และพอจะหันกลับมาดูน้องไม้ ก็ทำเอาทั้งสองคนนั้นแทบช็อกครับ พวกเขาไม่เห็นน้องไม้อยู่บนรถแล้ว ส่วนเสียงสะอื้นไห้นั้นก็พลันหายตามไปด้วย ทั้งคู่ตกใจก็รีบเปิดไฟในห้องโดยสาร แล้วเช็คให้แน่ใจว่า น้องเขาฟุบร้องไห้อยู่ข้างล่างหรือเปล่า แต่เมื่อไม่เห็น เขาก็เปิดประตูรถออกมาเดินวนดู เพื่อให้แน่ใจว่าที่รับขึ้นรถมาเป็นคนหรืออะไรกันแน่ เพราะไม่มีทางที่คนทั้งคนจะหายไปจากรถได้เร็วขนาดนั้น นาทีนั้นเขาและแฟนหนาวสะท้านไปทั้งตัว เหมือนรู้แล้วว่าเมื่อกี้ไม่ได้รับคนขึ้นมาบนรถ ทั้งสองคนกลับเข้ามานั่งอยู่ภายในรถ รู้สึกเย็นสันหลังวาบ ขนหัวลุกชันทำอะไรแทบไม่ถูก แต่ไม่ทันไรครับ แสงของรถมอเตอร์ไซค์ก็สาดเข้ามาทางฝั่งหลังรถ เขามองดูคนขับจอดรถ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เขาจอดไม่ไกล ชายวัยกลางคน ผมสั้นเตียน ผิวออกคล้ำ รูปร่างผอม ตัวสูงชะลูด สวมเสื้อลายสก๊อต ก้าวลงจากมอเตอร์ไซค์คันนั้น แล้วพลางกวาดสายตาไปทั่วบริเวณ เหมือนกับว่าชายคนนั้นกำลังมองหาใคร ทั้งสองจึงกดโทรไปที่เบอร์นั้นอีกครั้ง ก็เห็นว่าชายคนนั้นรับสาย จึงตัดสินใจเดินเข้าไปหาเพื่อซักถามว่า ใช่พ่อของน้องไม้หรือเปล่า ในตอนที่ยืนประจันหน้ากัน ทั้งสองก็ยังหวาดหวาด บอกตามตรงว่าไม่มั่นใจว่านี่เป็นคนหรือผี ซึ่งในตอนนั้นอีกฝ่ายแสดงท่าทางโกรธจัด ลักษณะเขาดูเป็นคนใจร้อน เอาแต่ต่อว่าทั้งสองไม่ยอมฟังอะไรเลย ก่อนที่ต่อมาจะยอมรับฟังทั้งสอง ที่ยืนกรานหนักแน่นว่า ไม่มีเหตุผลที่จะต้องโกหก ทว่าจู่ๆชายคนนั้นก็ทำตาโต เมื่อได้เพ่งตามองไปที่หน้ารถ แล้วพยายามขยี้ตาอีกที ตอนนั้นเริ่มดูใจเย็นขึ้นผิดจากตอนก่อนหน้า สักพักจึงยอมรับว่าตนคือพ่อของน้องไม้ ทั้งสองคนจึงอธิบายรูปประพันธ์สันฐานให้ฟัง พ่อของน้องไม้ก็เริ่มเบื่อหน้าหนี ไม่ค่อยสบสายตา คงจะรู้สึกผิด และทรมานใจที่วิญญาณลูกชายยังไม่ไปไหน พ่อของน้องยอมเล่าว่า วันที่น้องไม้จากไปนั้น เป็นวันที่น้องขายขนมตาลไม่หมด แต่น้องง่วงมาก จึงโทรไปขอร้องให้พ่อออกมารับ และคาดว่าตอนที่ตนเองปฏิเสธจะไม่มารับ หากยังขายไม่หมดตะกร้า น้องคงกำลังวิ่งข้ามถนนมายังอีกฝั่ง ซึ่งจุดที่ข้ามเป็นโค้งอันตราย ไม่มีใครเขาข้ามกัน น้องจึงถูกรถยนต์ที่แล่นมาด้วยความเร็วสูง พุ่งเข้าชนจนเสียชีวิตคาที่ ทั้งตะกร้าขนม ตะเกียง และโทรศัพท์ที่พ่อให้ไว้ ก็พบว่าแตกหักไม่มีชิ้นดี ซึ่งน้องไม้เสียไปแล้วไม่ถึงปี และนับตั้งแต่วันที่น้องจากไป เคยมีคนโทรเข้ามาและพูดทำนองเดียวกัน ซึ่งพ่อของน้องปักใจเชื่อมาตลอดว่าเป็นคนโทรมาแกล้ง แต่ตอนนี้เชื่อทุกอย่างแล้ว เพราะเมื่อกี้ตนเองมองไปที่หน้ารถ เห็นวิญญาณลูกชายลอยอยู่เหนือพื้น น้องไม้เลือดท่วมตัว มีขาหักผิดรูปทั้งสองข้าง กำลังยืนร้องไห้ และหายวับไปต่อหน้าต่อตา พ่อของน้องพูดไปก็ร้องไห้ไป รู้สึกผิดที่สั่งให้ลูกออกมาขายขนม แต่ตัวเองกลับไปนั่งดื่มเหล้า ต่อให้อยากจะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไป มันก็สายเสียแล้วครับ ในตอนที่รู้ว่ากำลังเผชิญอยู่กับอะไร ทั้งสองก็ได้ถามชื่อและนามสกุลของน้องไม้เอาไว้ เพื่อที่ว่าพรุ่งนี้เช้าจะไปทำบุญให้น้อง ก่อนจะแยกย้ายกันกลับ พ่อของน้องไม้ก็ได้เรียกวิญญาณของน้องไม้ให้กลับขึ้นรถ เพื่อตามพ่อกลับบ้านไปด้วย หลังจากขับรถกลับมาถึงที่พัก แฟนสาวก็ฝันเห็นน้องไม้ยังยืนอยู่ที่โค้งเดิม และพูดกับเธอว่า ผมยังกลับบ้านไม่ได้ พอเช้ามาก็ปรึกษากันกับแฟนว่า มีวิธีไหนช่วยน้องได้บ้าง จึงไปทำบุญให้น้องไม้ที่วัด และได้เล่าเรื่องที่เจอให้กับหลวงพ่อท่านฟัง ท่านก็บอกให้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ ถึงจะกลับบ้านได้ จึงได้โทรไปหาพ่อของน้องไม้ ซึ่งพ่อของน้องก็ขอบคุณที่อุตส่าห์นึกถึง ทั้งยังเล่าให้ฟังว่า ตนเองก็ฝันว่าน้องไม้มาบอกว่ากลับบ้านไม่ได้ สภาพของน้องไม้ก็ยังมีเลือดท่วมตัว ไม่เหมือนกับความฝันของเธอที่การปรากฏตัวของน้องไม้ที่มาให้เห็นแบบตัวเป็นๆ และในฝันมักจะมาในสภาพดี ไม่ได้น่ากลัว พอวางสายจากพ่อน้องไม้ เธอและแฟนก็คุยกันว่า น้องเขาอาจจะคิดมาโดยตลอดว่าพ่อไม่รักเขา ถึงได้มาให้พ่อเขาเห็นในสภาพอย่างนั้น ซึ่งประเด็นที่คุยกันนี้ก็เป็นเพียงแค่คำสันนิษฐานของทั้งสองเท่านั้นนะครับ ในวันนั้นทั้งสองพากันขับรถไปที่โค้งนั้นอีกครั้ง ชาวบ้านที่ทำมาหากินอยู่ตรงนั้น คงจะเห็นว่าทั้งสองเป็นคนต่างถิ่น และดูสงสัยอะไร ก็เลยได้มีการพูดคุยกัน จึงได้ความจากคนในละแวกนั้นว่า โค้งนี้มีจุดอับสายตา และคนขับรถกันเร็วมาก เคยเกิดเหตุสุดสลดมาก็หลายครั้ง ใครโดนผีหลอกตรงนั้นก็คงไม่แปลก เพราะโค้งนี้สังเวยมาแล้วทุกปี กลายเป็นอาถรรพ์ที่ต้องมีตัวตายตัวแทน และนี่คงเป็นที่มาของโค้งผีบอก เรื่องนี้เขาและแฟนได้ข้อคิดว่า อย่ารับใครขึ้นมาบนรถแบบสุ่มสี่สุ่มห้าอีก ถึงแม้จะเห็นว่าเป็นเด็กดูไม่มีพิษมีภัยก็ตาม เพราะว่าครั้งหน้าอาจจะไม่โชคดี หากหันไปเจอหน้าเละเทะ เลือดท่วม หรือมาแลบลิ้นปลิ้นตาหลอก ก็ไม่รู้เลยว่าจะมีชีวิตอยู่มาจนถึงทุกวันนี้หรือเปล่า